ตามที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิเทศกาลผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 170 ของสำนักงานองค์การนิทรรศการนานาชาติที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มิถุนายน 2565 เพื่อร่วมนำเสนอความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพการจัดงานเอ็กซ์โปวาระพิเศษที่จังหวัดภูเก็ตในปี 2028 โดยภายหลังการเสร็จสิ้นภารกิจคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2565 รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและระคายคอโดยผลตรวจ ATK เป็นบวกแพทย์สั่งแยกกักตัวเพื่อความปลอดภัย 1 สัปดาห์ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเดินทางกลับจากการปฏิบัติราชการต่างประเทศโดยมาถึงประเทศไทยมีอาการเล็กน้อยคือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและระคายคอตรวจ ATK พบผลบวกจากการสอบสวนโรคคาดว่าได้รับเชื้อระหว่างการไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศเพราะต้องมีการพบปะพูดคุยและสัมผัสมือกับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนมากค่ะโดยการที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบตามเกณฑ์ที่แนะนำก่อนเดินทางทำให้ไม่มีอาการป่วยแพทย์สั่งแยกกักตัวเพื่อความปลอดภัย 1 สัปดาห์โดยไม่ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปลัดกระทรวงสาธารณสุขยังกล่าวต่อว่ากรณีดังกล่าวจะไม่กระทบต่อนโยบายรัฐบาลที่กำลังเปิดประเทศเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเนื่องจากประชาชนในประเทศฉีดวัคซีนแล้วประมาณ80%มีระบบการเฝ้าระวังป้องกันทั้งในสถานพยาบาลและพื้นที่เสี่ยงแนะนำการสวมหน้ากากเมื่ออยู่ในที่มีผู้คนแออัดหรือเมื่อทำกิจกรรมเสี่ยงทั้งนี้ระบบการแพทย์และสาธารณสุขรองรับได้ปกติเพราะมีเตียงหมอและยาเพียงพอเน้นย้ำให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถึงแม้จะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่ป้องกันการป่วยที่มีอาการหนักได้ค่ะขณะที่ใน Facebook ส่วนตัวของนายอนุทินชาญวีรกูลได้โพสต์ภาพผลตรวจ ATK พร้อมข้อความขอบคุณที่ทุกคนให้ความห่วงใย